เคยฝันว่าเจองูเขียวแค่ตัวเดียว แต่จู่ๆมันกลายเป็นสามตัวเลื้อยเข้ามาหาจนเราต้องวิ่งหนีสุดชีวิตไหมคะ ความฝันแบบนี้จริงๆแล้วบอกอะไรกับเรากันแน่ การฝันเห็นงูเขียวและงูเพิ่มจำนวนจากหนึ่งเป็นสามตัวแล้วเลื้อยเข้ามาหาเราแต่เราวิ่งหนีไปมีหลายมุมมองในการตีความฝันดังนี้ หนึ่ง ด้านความเชื่อโบราณ งูเท่ากับความรัก คนเข้ามาหา โชคลาภ งูหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวหมายถึงจากเรื่องเล็กๆจะขยายกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือคนที่สนใจคุณอาจมีมากกว่าหนึ่งคน การเลื้อยเข้ามาหาแปลว่ามีคนเข้ามาใกล้หรือมีโชคลาภโอกาสเข้ามา แต่คุณหนี แสดงว่าคุณยังไม่พร้อมรับหรือปฏิเสธโอกาสนั้น งูเขียว งูที่ไม่ดุร้ายเท่างูดำหรืองูเหลือม สื่อถึงสิ่งดีความสดชื่นการเริ่มต้นใหม่แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว การตีความฝันนี้ตามความเชื่อโบราณ ฝันว่าเห็นงูเขียวหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวแล้วเลื้อยเข้ามาหาเราแต่เราวิ่งหนีไป ตามตำราโบราณจะมองแบบนี้ งูเท่ากับคู่ครอง คนมาชอบ งูในฝันมักหมายถึงคู่ครองหรือคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาในชีวิต จากหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวแปลว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่จะมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคน หรือมีคนสนใจเราเกินหนึ่งคน งูเขียวเท่ากับคนที่จิตใจดีโชคดีพอประมาณ งูเขียวถือเป็นงูที่ไม่ร้ายแรงสื่อถึงคนที่นิสัยดีสุภาพหรือเป็นข่าวดีที่ไม่ได้รุนแรง อาจเป็นคนที่เข้ามาแบบค่อยๆไม่เร่งร้อน เลื้อยเข้ามาเท่ากับโชคหรือคนเข้ามาใกล้ตัว งูเลื้อยเข้าหาเราแปลว่ามีคนจะเข้ามาใกล้มาข้องเกี่ยวหรือนำโชคลาภมาหา วิ่งหนีเท่ากับปฏิเสธ ยังไม่พร้อม การที่คุณหนีหมายความว่าคุณยังไม่พร้อมรับความสัมพันธ์หรือโอกาสนั้น หรือมีคนเข้ามาชอบแต่คุณเลือกที่จะถอยออก คำทำนายโดยรวม ฝันนี้ตามความเชื่อโบราณบอกถึงคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตมากกว่าหนึ่งคน บางครั้งเป็นคนต่างเพศหรือคนที่มีเจตนาดี แต่เจ้าของฝันยังไม่เปิดใจรับ ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภก็อาจได้ลาภจากเพศตรงข้ามหรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ สอง ด้านจิตวิทยา งูเท่ากับความกลัว ความกังวลที่ซ่อนอยู่ในใจ ฝันเห็นงูเพิ่มจำนวนอาจสะท้อนว่าความกังวลหรือปัญหาของคุณกำลังขยายใหญ่ขึ้น การที่คุณหนีหมายถึงคุณพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นอยู่ การตีความฝัน งูเขียวหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวเลื้อยเข้ามาหาเราแต่เราวิ่งหนี มุมมองจิตวิทยา ความฝันที่เกี่ยวข้องกับ งู เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางจิตวิทยาที่พบบ่อย เพราะงูมักเชื่อมโยงกับความกลัว สัญชาตญาณ หรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก งูเท่ากับความกลัวหรือแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ งูหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัว หมายถึงเรื่องหรือความกังวลที่ตอนแรกดูเล็ก แต่กำลังขยายใหญ่ขึ้นในใจเรา การที่งูเลื้อยเข้ามาใกล้สื่อถึงปัญหาหรือความกลัวที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงกำลังเข้ามาใกล้ สีเขียวเท่ากับการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต ในทางจิตวิทยาสีเขียวมักแทน การเริ่มต้นใหม่ การฟื้นฟู แต่ในฝันนี้กลับทำให้เรารู้สึกกลัวแปลว่าคุณอาจยังไม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสใหม่ในชีวิต การวิ่งหนีเท่ากับกลไกป้องกันตัว การหนีในฝันสะท้อนว่า คุณยังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาที่แท้จริง อาจเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ งาน หรือความกดดันในชีวิตจริง จิตใต้สำนึกพยายามบอกให้คุณหันมามองสิ่งที่กลัวแทนที่จะหลีกเลี่ยง สรุปเชิงจิตวิทยา ฝันนี้เป็นสัญญาณว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงที่มี สิ่งใหม่ๆ หรือ ความท้าทาย เข้ามาพร้อมกันหลายเรื่อง จิตใต้สำนึกบอกว่าคุณกังวลและพยายามหลีกหนีแทนที่จะเผชิญหน้า ถ้าอยากลดฝันลักษณะนี้ควรหาทางแก้ปัญหาทีละขั้นหรือทำให้ใจสงบก่อนนอนเช่นทำสมาธิ สาม ด้านโชคลาภ ตามตำราฝันเห็นงูแล้วหนีไป อาจมีโชคจากคนต่างเพศแต่คุณจะปฏิเสธหรือยังไม่เปิดใจรับ ช่วงนี้ให้ระวังการตัดสินใจเพราะอาจพลาดโอกาสดีที่เข้ามา การันตีความฝันนี้ในด้านโชคลาภตามตำราโบราณ ฝันว่าเห็นงูเขียวหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวแล้วเลื้อยเข้ามาหาแต่เราวิ่งหนีไป ถือเป็นฝันที่เกี่ยวกับโชคจากคนและโอกาสที่เข้ามาแต่ยังไม่กล้ารับ ความหมายเรื่องโชคลาภ มีลาภจากคนต่างเพศ งูเท่ากับสัญลักษณ์ของคนเพศตรงข้าม การเลื้อยเข้าหาเท่ากับโชคหรือของมีค่าจะเข้ามาให้ แต่เพราะคุณหนีแปลว่าลาภนี้อาจมาแบบผ่านมือไม่ได้เต็มๆเพราะความไม่กล้าตัดสินใจ โอกาสดีเข้ามาหลายทาง จากหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวหมายถึงมีโอกาสมากกว่าหนึ่งทาง เช่นรายได้เสริมงานใหม่หรือคนช่วยเหลือหลายคน ควรเสี่ยงโชคเล็กๆ ช่วงนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคให้ลองเสี่ยงแบบพอประมาณโดยเฉพาะจากคนแนะนำหรือตัวเลขที่เกี่ยวกับ สาม เลขมงคลจากความฝันนี้ เด่น สาม สิบสาม สามสิบสาม สามสิบหก สามสิบเก้า บางตำราให้จับคู่ หนึ่ง สาม เก้า ข้อแนะนำ หากมีคนหยิบยื่นโอกาส เงิน ของมีค่าให้ อย่าเพิ่งปฏิเสธโดยไม่พิจารณา ฝันนี้โชคดีแต่ต้องกล้าเปิดใจถึงจะได้เต็มๆ ถ้าฝันของคุณน่าสนใจเดี๋ยวเลือกวิเคราะห์ความฝันให้ในคลิปหน้าเลย คอมเมนต์กดติดตามเอาไว้